สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเหมียวนะคะ Thai Isan in Sweden ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> จะได้เห็นหน้าเห็นตากันชัดๆเนาะ เดี๋ยววันนี้เหมียวจะพาทุกท่าน <coughs> ไปชมผลผลิต ที่สวนเล็กๆของเหมียวนะคะ เป็นถั่วลันเตาค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปเก็บถั่วลันเตากันนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะ ผักสลัดเริ่มจะเป็นดอกแล้ว นี่ เป็นผักชีฝรั่ง โอ้โห ดูสิคะ ต้องรีบเก็บแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นฝักมีเมล็ดแล้วมันจะไม่อร่อยเนาะ เมย์เองก็ชอบจะเอาไปผัดน้ำมันหอยอย่างนี้นะคะ นี่อย่างฝักนี้ นี่ค่ะ ใหญ่มากแล้ว เมล็ดกำลังโต นี่นะคะ เดี๋ยวต้องเก็บออกเนาะ เห็นไหมคะ นี่ โตเร็วมากเลย นี่ นี่ กรอบมากเลยค่ะ ฟังเสียงนะ อุ้ย อุ้ย นี่ เดี๋ยวจะเอาไปผัดน้ำมันหอยกินกับคุณตา นะคะ ถั่วลันเตา ต้องเก็บช่วงนี้แหละ ช่วงเป็นตาแซบเนาะ อุ้ย หล่น สวนเล็กๆ แต่ว่าผลผลิตดีมากเลย อืม อืมนะคะ นี่ อืม ปุ๋ยก็ไม่ได้มีปุ๋ยอะไรพิเศษค่ะ อ่า เดี๋ยวจะใช้เปลือกไข่นะคะ เวลาที่เราทำไข่เจียวเสร็จเนี่ยก็จะบดบดเปลือกไข่นะคะ เอามาผสม ทิ้งไว้ในดินในกระบะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ กากกาแฟที่เหลือจากเราชงกาแฟนะคะ แล้วก็จะเอามาทำปุ๋ย ในกากกาแฟจะมี อาอาหาร ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เร่งโตเร่งดอกแล้วก็ที่สำคัญเนาะ ทำให้ทากนะคะ ไม่มากิน ยอดผัก หรือว่าต้นผักของเราเนาะ ถือว่า เป็นเคล็ดลับที่ดีมากๆเลย นะ จะมีอีก นี่ นี่ด้วย เยอะอยู่นะ รอบก่อนนะคะ ที่นับได้ประมาณ ยี่สิบฝักนะคะ แต่วันนี้เก็บได้เยอะกว่ายี่สิบฝักแล้ว นี่ ไหมคะ นี่ นี่ เยอะอยู่นะ ถ้าเราเก็บตอนที่เขา แก่มันก็ไม่อร่อยเนาะ เวลาไปผัดนะ นี่ เห็นไหม สวนเล็กๆ แต่ว่าผลผลิตเยอะมาก นี่ โอ๊ย ล้ม นี่นี่อันนึงอยู่ข้างใน ต้นสูงมากๆเลยนะคะ ประมาณเกือบสองเมตรได้ค่ะ นี่ นี่อันนึง มีอีกไหม ส่องดูก่อน นี่ อ้าว นี่ไง อยู่ใกล้ๆลูกตา มีอีกไหมอ่ะ อืม อ่า นี่อันนึง แต่ว่าเขาก็ยังอ่อนเกินไป เดี๋ยวให้เขาโตอีกสักนิดก่อน ก็มีให้เก็บเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าดอกเขาก็ออกเรื่อยๆนี่เห็นไหมเนี่ย นี่ สวยมากเลย ตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าตอนเย็นๆเนี่ย ก็จะมีกลิ่นหอมมาก โอ้ย นี่กำลังโต อ่า อันนี้ก็เก็บได้แล้ว นี่ ดูสิคะ ช่อดอกเต็มเลย สวยไหม นี่อันหนึ่ง เก๋ไก่สไลเดอร์ นี่ด้วย มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ นี่ อืม ดูสิคะ อืม อืม นี่เห็นไหมคะ ส่วนเล็กๆ แต่ว่า ผลผลิตดีงามนะคะ อืม โอ้โห อือหือ ดูสิเนี่ย อยู่ข้างล่าง เขาแอบเนี่ย ถ้าไม่เปิดแบบนี้ไม่เจอนะเนี่ย บางอันก็ซ่อนอยู่ข้างใน โอ้โห ชื่นชมผลผลิตสวยงามมาก เป็นไงมั่งคะ อืม สวยงาม